สวัสดีครับแฟนบอลทุกท่าน กลับมาพบกับผมทีเด็ด by บอล เอฟ ซี Club อีกครั้งนะครับ วันนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า วันศุกร์สุดสัปดาห์แบบนี้ มีบอลลีกใหญ่กลับมาลงสนามให้ลุ้นกันมันหยดแน่นอนครับ วันนี้ผมคัดเน้นๆ สาม คู่เด็ดมาฝาก รับรองว่าสุดเจ๋งไม่มีเจ๊งเหมือนเดิม ไปลุยกันเลยครับ ประเดิมคู่แรกศึกหนีตายบุนเดสลีกาครับ สังเปาลีทีมบ๊วยเปิดบ้านทำศึกดาร์บี้แมตช์กับฮัมบูร์ก สังเปาลี อาการโคม่าครับ เกมรุกฝืดสนิท ยิงน้อยที่สุดในลีก หก นัดหลังชนะแค่นัดเดียว วันนี้ขาดตัวเจ็บเพียบ กระทบขุมกำลังสำรองพอสมควร ฮัมบูร์ก แม้ฟอร์มนอกบ้านจะแย่แพ้ไปถึง หก นัด แต่สถิติ เอ็กซ์ จี บ่งบอกว่าทรงบอลดีกว่าผลการแข่งขัน วันนี้ขาดรามอสและโพมเส้น แต่ศักยภาพทีมโดยรวมยังดูดีกว่าเจ้าถิ่น บอลหนีตายใส่กันยับแน่นอนครับ แต่ตลาดขยับราคาจากซังเปาลีต่อปอปอลงมาเหลือเสมอ แสดงว่าเริ่มไม่เชื่อใจเจ้าบ้าน ผมมองว่าฮัมบูร์กทรงบอลดีกว่า มีลุ้นบุกมาแบ่งแต้มหรือเบียดชนะได้ครับ ทีเด็ดชี้เป้า วางฮัมบูร์ก บุกมาไม่แพ้ มีลุ้นถึงชนะครับ ข้ามมาที่จ่าฝูงกัลโช่ครับ งูใหญ่อินเตอร์มิลาน เปิดจูเซเป้เมอาซารับการมาเยือนของปีซ่ารองบ๊วย อินเตอร์มิลาน ฟอร์มแชมป์จับสุดๆครับ ยิงไปแล้ว สี่สิบสี่ ประตูมากที่สุดในลีก ในบ้านชนะ แปด จาก สิบเอ็ด นัด แข็งแกร่งทั่วแผ่น ปีซ่าฉายาจอมเสมอครับ เสมอไปถึง สิบเอ็ด นัด แต่วันนี้ขาดกองหลังตัวเก๋าอย่างราอูลอัลบิโอ เกมรับลูกกลางอากาศมีปัญหาแน่เมื่อเจอเกมบุกอินเตอร์ บอลคนละเกรดครับ อินเตอร์ในบ้านดุดันเกินต้านทาน ปีซ่าที่ขาดกองหลังตัวหลักไม่น่ารอด กำแพงสองลูกถือว่าปกติสำหรับงูใหญ่ชั่วโมงนี้ ยิงทะลุได้แน่นอน ทีเด็ดชี้เป้า ต่ออินเตอร์มิลาน ยิงขาด สาม เม็ดสบายๆครับ ปิดท้ายที่ฝรั่งเศสครับ โอแซทีมหนีตาย เปิดบ้านรับมือเปแอสเชรองจ่าฝูง โอแซเกมรับรั่วเป็นน้ำ เสียเฉลี่ยเกือบ สอง ลูกต่อนัด เกมรุกก็ฝืด สภาพทีมและคุณภาพนักเตะเป็นรองเยอะ เปแอสเชต้องการแต้มเพื่อไล่จี้จ่าฝูง ฟอร์ม หก นัดหลังชนะ ห้า แนวรุกตัวหลักอย่างเดมเบเล่และบาโคล่าพร้อมลงล่าตะข่าย สถิติเจอกันเปแอสเชคมมิดครับ โอแซเกมรับแย่แบบนี้ เจอเกมรุกที่หลากหลายของเปแอสเชเข้าไป น่าจะโดนเจาะตะข่ายไม่ยาก ตลาดเทใจให้ทีมเยือนแบบนี้ สอง เม็ดมีแน่ครับ ทีเด็ดชี้เป้า ต่อเปแอสเชยิงขาดลอยสกอร์ไหลเป็นน้ำครับ สรุป สาม ตัวเด็ดวันศุกร์นี้ครับ ฮัมบูร์ก อินเตอร์มิลาน และเปแอสเชครับ ใครอยากได้แนวทางแม่น ๆ แบบสุดเจ๋งไม่มีเจ๊งเพิ่มเติม หรือร่วมกิจกรรมทายผลชิงรางวัล แวะมากันได้ที่ แอท บี ซี ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด บอล เอฟ ซี Club นะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขและรับทรัพย์ในคืนวันอังคารนี้ครับ สวัสดีครับ